แน่นอนว่าณเวลานี้ไม่มีเรื่องไหนเกินไปกว่า Fast and Furious นะครับ Fast and Furious ภาคที่ เก้า หรือเรียกสั้นๆว่า เอฟ ไนน์ เนี่ยตัววินดีเซลแกออกมาให้สัมภาษณ์ครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของตอนจบ จริงๆ ไอ้เรื่องตอนจบของ Fast and Furious เนี่ยมีการพูดถึงนานพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าเขามีการกำหนดเรียบร้อยแล้วว่า เก้า แล้วจะจบที่ภาค สิบ โดย สิบ จะจบที่ สิบจุดหนึ่ง กับ สิบจุดสอง อ่า แบบนี้นะฮะ แบบนี้ ซึ่งจะจบแบบไหนจบยังไงมีใครมาบ้างอะไรเนี่ย ทั้งหมดคงต้องไปรอดูในหนังครับ แต่ว่าล่าสุดในการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious ภาคที่ เก้า เนี่ย ตัววินดีเซลได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องตอนจบครับ แผนงานเกี่ยวกับตอนจบของหนังชุด Fast and Furious ที่แกเรียกว่า Fast Saga นะครับ วินดีเซลให้สัมภาษณ์ว่าผมมีฉากที่เล่นซ้ำอยู่ในหัวของผมหลายต่อหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ มันเป็นฉากที่ผมจินตนาการเอาไว้เสมอ ว่ามันคือตอนจบจริงๆ ว่ามันจบจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง จัสตินลินกับผมได้คุยกันอย่างยาวไกลเลยครับ เรากำลังทำงานเพื่อให้มันเดินไปถึงในทิศทางนั้น มีหลายอย่างของ Fast and Furious ภาคที่ เก้า ที่ได้เตรียมเอาไว้เพื่อพร้อมสำหรับตอนจบทั้งสอง part ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ผมจะพูดถึงมันตอนนี้เลยดีไหม ผมคงไม่สามารถทำได้ แต่ความแตกต่างจากที่เรามีในแผนแบบที่เราฉายไปเนี่ยเราปล่อยหนังปีนี้ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมงานสำหรับหนังทั้งสองเรื่อง part ที่เป็นตอนจบของหนังชุดนี้ครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันของผม ผมจะต้องมาคุยกับพวกคุณเรื่อง Fast เก้า หลังจากนั้นพอกลับบ้านไปก็จะไปเตรียมงานหนังเรื่อง Fast สิบ ต่อเนื่องเลยครับ ดังนั้นเท่ากับว่าตอนจบของ Fast Saga คือตอนจบที่สวยสมบูรณ์แบบแน่นอนครับ อันนี้การันตีได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันคือตอนจบที่ถูกออกแบบเอาไว้แล้วตั้งแต่ต้นเราจะสังเกตได้ครับว่ามีหนังหลายเรื่องครับ รวมถึงหนังจริงๆหนังไม่เท่าไหร่หรอก การ์ตูนญี่ปุ่นนะเป็นเยอะ ยังไม่ได้มีการออกแบบตอนจบเอาไว้ เพราะว่าสิ่งที่ออกแบบไว้ในตอนต้น มันประสบความสำเร็จจนเกินไป ระหว่างทางก็เลยจำเป็นจะต้องด้นไปด้นมา ผมว่าไอ้ Game of Thrones เองก็ด้นใช้ได้ฮะ หลายเรื่องด้นไปจนตัวละครที่เคยวางเอาไว้ว่าควรจะตายไม่ได้ให้ตายนะครับ เพราะว่ามันดันกลายเป็นที่รักที่ใคร่ของผู้ชม แต่ Fast and Furious ถ้าวินดีเซลพูดแบบนี้ สิ่งเดียวที่แม่มัน out of control ของแกจริงๆ แล้วผมเชื่อว่ามันมีผลต่อการวางแผนในอนาคตของ Fast and Furious ของวินดีเซลตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ก็คือการที่แกเสียคุณพอล วอล์กเกอร์นะฮะ เจ้าของบท ไบรอัน โอ คอนเนอร์ ไปนะครับ นั่นก็ทำให้แผนหลายๆอย่างน่าจะเปลี่ยนไป แต่ว่าผมก็เป็นห่วงนะ ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าผมพูดแบบนี้ไปแฟน Fast and Furious จะโกรธหรือเปล่า แต่ว่าผมกลัวอะไรรู้ไหมฮะ ตอนจบของ Fast and Furious เนี่ย คือผมอยากให้หนังชุดนี้จบลงอย่างสวยงามในแบบของแฟรนไชส์อันยิ่งใหญ่ที่ประสบความสำเร็จมาถึง สิบ ภาคนะครับ อุทิศให้พอล วอล์กเกอร์ได้ไหม ได้ แต่ผมว่าอุทิศให้พอล วอล์กเกอร์ น่าจะไม่ใช่เรื่อง point ที่ใหญ่ที่สุดของการจบนะ คือไม่ได้บอกว่าพอล วอล์กเกอร์ไม่สำคัญนะ พอล วอล์กเกอร์สำคัญกับหนังชุดนี้มาก แต่การจบมันควรจะเป็นการจบของทั้งก้อนถูกไหมฮะ การจบของเรื่องราวของโดมินิก โทเรโต แล้วก็จะระลึกถึงเพื่อนแกสักหน่อยนึงก็ไม่ผิดแปลกอะไรนะฮะ รอดูก็แล้วกันครับว่าแกจะ landing แบบไหนนะครับ หลายคนพยายามจะแชร์ ผมเห็นฮะ จะพยายามจะแชร์คะแนนของ Fast and Furious ภาคที่ เก้า ที่มันโผล่ใน Rotten Tomato ก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันขึ้นไปเกิน หกสิบ แล้วครับ คือมะเขือเทศมันเป็นสีแดงแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นเลยครับว่ามันเขียวๆฮะ ตอนเขียวๆเนี่ยคนที่ไม่ใช่แฟนแท้ๆเนี่ยผมเข้าใจแหละมันเป็นอาการหมั่นไส้กันเบาๆฮะเขาก็แชร์มาแดกดัน Fast and Furious ว่าดูสิ คะแนนน้อยจัง สิ่งหนึ่งที่คนไม่ใช่แฟน Fast and Furious ไม่เหมือนไม่รู้หรือพยายามไม่รับรู้ก็ไม่ทราบนะครับ คือคุณไม่รู้หรือไงแฟนหนัง Fast เขาไม่แคร์คะแนนพวกนี้อ่ะมันไม่เคยดีอยู่แล้ววะ มันดีภาคที่เจมส์วานทำขึ้นมาสูงเลยฮะ แต่ว่ามันก็ลุ่มๆดอนๆฮะยิ่งภาคหลังๆ ยิ่งไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าคะแนนในฐานะคะแนนจากนักวิจารณ์อ่ะโอ้ไม่ใช่สาระสำคัญของหนังชุดนี้ครับ ดังนั้นรอดูฮะสำคัญอย่างเดียวคือจะต้องดูในโรงภาพยนตร์ให้ได้ เดี๋ยวรอแล้วกันนะกำหนดฉายตอนนี้ล่าสุดที่บ้านเรานะครับ เลื่อนไป สิบสอง สิงหาคมนะครับสำหรับ Fast and Furious ภาคที่ เก้า นะครับ มีอีกหนึ่งประเด็นครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประเด็นแบบเพ้อเพ้อนิดหนึ่งฮะเพ้อเพ้อนิดหนึ่งมาจากคุณไทริสกิบสันนะฮะเจ้าของบทโรมันเพียสนะครับ คือที่บอกว่าเพ้อเพ้อนิดนึงเนี่ยเป็นเพราะว่าหนัง Fast and Furious เนี่ยพอเขาออกทะเลไปไกลเขามีเรือดำน้ำมีรถถังล่าสุดมีติดจรวดสิ่งที่หนัง Fast and Furious มักจะถูกล้อเลียนเป็นประจำก็คือ เดี๋ยวมึงก็ไปไกล เดี๋ยวมึงก็ไปเวอร์เวอร์เดี๋ยวก็ไปอะไรเยอะแยะเลอะเทอะก็เลยจะมีการเปรียบเทียบกับอะไรบ้าๆบอๆตลอดเวลานะครับอย่างกระแสล่าสุดเนี่ยหลังจากที่สุดท้ายจัสตินลินก็ทำเรื่อง Fast ไปอวกาศซะจริงๆเนี่ยก็เริ่มพยายามจะ beyond อวกาศฮะด้วยการบอกว่า เฮ้ย Fast and Furious เป็นแฟรนไชส์ที่อยู่กับสตูดิโอใหญ่อย่าง Universal Studio นี่ ซึ่ง Universal Studio ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Jurassic World ไง แล้วทั้งคู่ก็เป็นแฟรนไชส์ใหญ่ใช่ไหมอยู่กันมาเป็น สิบ ปี Jurassic World กับ Jurassic Park ก็จะ สิบ ภาคอยู่แล้ว Crossover ไหม Fast Crossover Jurassic World อันนี้คือหลังจากกระแสอวกาศนะฮะ คือพอเรื่องอำเรื่อง Fast ไปอวกาศเนี่ย เด็กมึงก็ไปอวกาศกันเนี่ย มันอยู่ๆมันกลายเป็นความจริงขึ้นมาเนี่ย ไอเรื่อง Fast Cross กับไดโนเสาร์เนี่ย ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เอาไว้อำอันใหม่ครับ คราวนี้ไทริสกิบสันมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการ crossover ของหนังในจักรวาล Fast and Furious ว่ายังไง ตัวแกเองให้สัมภาษณ์กับ comic book dot com นะครับว่าแกเนี่ยอยากให้ Fast and Furious ได้ cross over กับ Jurassic World นะ เหมือนที่มันเป็นข่าว แต่ถ้าจะ cross over กับ Jurassic World เนี่ย ไทริสกิบสันมองว่ามันจะเหมาะสมกว่าถ้า Fast and Furious ได้ cross over กับ Transformer ก่อน แล้วค่อยไป cross กับ Jurassic World ผมถึงไม่ได้บอกไงแหละฮะ ว่าความคิดความเห็นเหล่านี้เป็นเรื่องดูเพ้อๆฮะ แต่คุณอย่าลืมครับว่าก่อนหน้านี้ Fast ไปอวกาศก็เพ้อฮะ ก็เลอะเทอะ ก็เป็นเรื่องอำๆกันก็เป็นเรื่องเพ้อเจ้อพูดไปอย่างนั้นแหละ แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นความจริงในแบบของ Fast and Furious นะครับ รอดูก็แล้วกันครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ว่าไปอวกาศได้แล้วแต่ไดโนเสาร์ไม่น่ามั้งครับ เกินเลย Transformer ยิ่งแล้วใหญ่เลย Transformer เดี๋ยวรอไป crossover กับ จี ไอ. Joe ก็แล้วกันนะฮะ เออ จี ไอ. Joe มีนิดนึงนะ เดี๋ยวแทรกไหนๆก็พูดถึง จี ไอ. Joe แล้วแทรกนิดนึง ผมเห็นข่าวแวบๆเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลสำหรับแฟนๆ จี ไอ. Joe ที่เป็นแฟน Henry Golding ด้วย คืออย่างน้อยๆก็สองภาคละครับ ที่ Snake Eye จะยังพูดอยู่ <laughs> ภาคนี้ภาคหน้าถ้าจะทำต่อนะ ก็ยังจะพูดอยู่นะฮะเป็นเรื่องของ จี ไอ. Joe นะครับ มีข่าวอีกนิดนึงฮะ กับเรื่องการถ่ายทำ Fast and Furious ภาคที่ สิบ นะครับ คือเนื่องมาจากว่าวินดีเซลพูดเมื่อสักครู่ว่าตอนเนี้ยแปลกมากเลย ในขณะที่กลางวันไปสัมภาษณ์เรื่อง Fast เก้า กลางคืนกลับมาบ้านก็ต้องมาวางแผนเรื่อง Fast สิบ กับ สิบเอ็ด เนี่ย เรียกว่า สิบ part หนึ่งกับ สิบ part สอง ดีกว่า คือนอกจากการวางแผนที่วินดีเซลทำอยู่เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้มีการกำหนดวันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า Fast and Furious ตอนจบภาค สิบจุดหนึ่ง กับ สิบจุดสอง เนี่ยจะกำหนดเริ่มต้นถ่ายทำมกราคมปีหน้าครับ มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดังนั้นคิดว่าตอนนี้เขากำลังเครียดอยู่แล้วฮะ มันหนังมันเข้าฉายกระท่อนกระแท่นครับ แต่ไอ้เรื่องรายได้ก็เบาใจไปได้หน่อยนึงฮะ เพราะมันเข้าฉายที่ประเทศจีนได้ละ แล้วก็เงินก็ไม่ธรรมดา พอได้พอสมควรเลยนะครับ ก็รอดูก็แล้วกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ดูนะครับสำหรับ Fast and Furious ในประเทศไทยเราครับ